สวัสดีครับครูหนุ่ยนะครับ มีใครยังพบปัญหาเดียวกันกับผมไหมครับ คือยังได้คะแนน IELTS ไม่ผ่านเกณฑ์ที่ระดับที่เขาต้องการนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ไม่ค่อยมีเวลาในการอ่านหนังสือ รวมทั้งไม่สะดวกในการเดินทางไปอบรมกับสถาบันต่างๆ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลดู มีคอร์ส IELTS คอร์สหนึ่งของจุฬาติวเตอร์ที่เปิดให้เลือกที่จะเรียน สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกคือสามารถไปเรียนสดกับติวเตอร์ที่สถาบันได้เลย ส่วนรูปแบบที่สองเนี่ยบางคนอาจจะเคอะเขินในการถาม รูปแบบที่สองจะเป็นการเรียนตัวต่อตัวกับติวเตอร์นะฮะ ส่วนรูปแบบที่สามเนี่ยเป็นรูปแบบที่ผมเลือกใช้นั่นก็คือรูปแบบของออนไลน์ ชื่อหลักสูตรว่าคอร์ส IELTS รับรองผล ซึ่งเนื้อหาก็ไม่ต่างจากทั้ง สอง รูปแบบก่อนหน้านี้นะฮะ รวมทั้งเป็นสิ่งที่ผมตรงใจมากที่สุดคือสามารถย้อนกลับไปดูศึกษาเนื้อหาในสิ่งที่ตัวเองสงสัยอยู่ได้นะครับ จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยมีการแบ่งเป็นเนื้อหาเป็นหัวข้อหัวข้อ หัวข้อไหนที่เราถนัดอยู่แล้วก็สามารถข้ามได้ ส่วนเนื้อหาในหัวข้อไหนที่เราไม่ค่อยถนัด เราก็สามารถย้อนกลับมาดูได้แบบไม่มีข้อจำกัดว่าเราจะดูได้กี่ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่ารับรองผลเนี่ยก็คือดูได้จนกว่าเราจะสอบได้ตามเกณฑ์ที่เราต้องการ และสิ่งที่สำคัญคือมีเอกสารประกอบการอบรมทั้งหมด สามารถนำไปปริ้นเป็นเอกสารประกอบการเรียนได้ และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือมีเทคนิคในการทำข้อสอบ ดังนั้นจุฬาติวเตอร์คอร์ส IELTS ออนไลน์รับรองผลถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกข้อจำกัดที่ผมมี รวมทั้งสามารถย้อนกลับไปดูตามที่เราต้องการได้นะครับ